สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำที่ผสมสระไอไม้ม้วนค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาอ่านคำ สระไอ20ม้วนนะคะเป็นคำกลอนตามครูยาค่ะ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ไฟใจ เอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ ใต้ตังเตียง ป้าใบ้ ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วน จำจงดี เด็กๆดูนะคะสระไอไม้ม้วนดูนะมีคำว่าใหญ่ ใหม่ ตัวหนังสือสีแดงเป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ ให้ พาย ใช้ ไฟ ใจ ใส่ ไหล ใคร ใคร ใบ ใส ใด ใน ใช่ ใต้ ใบ ใย ใกล้ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคำที่เป็นสระไอไม้ม้วนค่ะทั้งหมดนะคะถ้าเด็กๆท่องตรงนี้ได้นะคะเด็กๆก็จะรู้ว่าสระไอไม้ม้วนใช้กับคำไหนได้บ้างนะคะเด็กๆอ้าว เมื่อกี้สระไอไม้ม้วนแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เอาต่อไปเราจะมาดูคำนะคะเอาคำสระไอไม้ม้วนเมื่อกี้บางคำนะคะมาผสมกันค่ะเด็กๆดูนะคะรูปภาพ คำนี้หัวใจเด็กๆดูนะ หออัวหัวจอไอใจหัวใจหัวใจก็เป็นอวัยวะสำคัญนะคะ ในการสูบฉีดโลหิตนะคะอ้าวหัวใจนะคะรูปหัวใจของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายของร่างกายนะคะเด็กๆอ้าว อีกครั้งนะคะหัวใจเป็นคำสองพยางค์ค่ะเด็กๆเมื่อกี้คำว่าใจเรามาใส่คำว่าหัวใจนะ อ้าว เรือใบ รอเอือเรือบอไอใบเรือใบเรือใบนี่ก็หมายถึงยานพาหนะที่ใช้ในทะเลค่ะเด็กๆนะคะ เราจะใช้แรงลมนะคะในการเคลื่อนไหว ใบไม้ บอไอใบมอไอไม้ไม่โทไม้ใบไม้เป็นคำสองพยางค์ค่ะเด็กๆอ้าวตัวหน้าเป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ ใบไม้นี้เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ ผู้ใหญ่ผออูผูไม่โทผู้หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ผู้ใหญ่เป็นคำสองพยางค์ หอยอนี่เป็นพยัญชนะต้นนะคะสองตัวสำหรับคำนี้นะคะผู้ใหญ่ก็หมายถึงคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะแก่กว่าเรานั่นเองค่ะ ใยแมงมุม ยอไอใยมอแองอแมงมออุมอมุมใยแมงมุมเป็นใยที่เกิดจากแมงมุมนะคะอยากใยแมงมุมนะคะที่ชอบขึ้นบน ฝาบ้านนะคะหลังคาบ้านนะคะจะทำให้บ้านเรือนสกปรกคำนี้ใยแมงมุมเป็นคำสามพยางค์นะคะครูยาเคยบอกว่าสามพยางค์ก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมาสามครั้ง ใยแมงมุม อ้าวคำว่าใย สระไอไม้ม้วนคำว่าใยนะ ผู้ใหญ่สระไอไม้ม้วนอยู่คำว่าใหญ่ ใบไม้สระไอไม้ม้วนอยู่คำว่าใบ เรือใบสระไอไม้ม้วนอยู่คำว่าใบข้างหลังนะคะ หัวใจ สระไอไม้ม้วนอยู่หน้าจอจานคำหลังนะคะคือคำว่าใจ เมื่อกี้เราอ่านผ่านไปแล้วนะคะเป็นคำสองพยางค์และสามพยางค์ ทั้ง5คำที่ครูยาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะหัวใจเรือใบ นะคะ ผู้ใหญ่ใบไม้เป็นคำสองพยางค์ส่วนคำที่เป็นสามพยางค์มีคำเดียวคือคำว่าใยแมงมุม งานของเด็กๆวันนี้ก็คือ เขียนคำตามรอยประและหัดอ่านนะคะ เขียนคำตามรอยประและหัดอ่านนะคะในหนังสือภาษาไทยนะคะหน้าที่ 27 หน้าที่ของเด็กๆวันนี้เขียนคำตามรอยประแล้วใช่ไหมคะครูยาอยากฟังเสียงเด็กๆให้ส่งเป็นคลิปเสียงอ่านมาค่ะหัวใจเรือใบใบไม้ผู้ใหญ่ใยแมงมุมนะคะ งานของครูยานะคะ อย่าลืมนะคะครูยาฝากงาน2อย่างคือเขียนคำตามแบบ แต่อัดคลิปเสียงนะคะอ่านมาฝากครูยาในคลิปห้องด้วยค่ะ ในไลน์กลุ่มห้องนะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ